เรียน นะคะอ่ะ
อวยพรพนมมือลูก เอ่อเนื่องในวันเกิดครบเจ็ด
แปดสิบสี่
แปดสิบพรรษาเจ็ดรอบ
อ้อ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงคุ้มครองให้ลุงทีพและครอบครัวลุงทีพรวมทั้งป้าออนและทุกๆคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง กิจการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอายุยืนหมื่นปี รวยรวยเฮงเฮง รวยรวย เฮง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 
เย
อ้าวพ้นมมือ เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมธรรมสารสมบัติ ตลอดกาลและนานเธอ
เทินสาธุ
สา ธุ
โอ้โห แต่เอารับไม้รับไม้ รับไม้นะครับผมได้รับคำอวยพรโอ้โหยาวเป็นมงคลอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
ทีละครอบครัวค่ะ
ครับ ครับ โอ้
ยิ้มหน่อยค่ะ